สวัสดีครับพี่จุ่นอยากให้พูดถึงการที่ทีมงานสตาฟโค้ชของทีมชาติไทยครับเข้าไป scout เกมมาเลเซียไทยในเกมที่แพ้เวียดนามครับอยากทราบว่าตรงนี้โค้ชนิชิโนะได้แบ่งหน้าที่การทำงานยังไงบ้างครับ
ก็เราได้เห็นรูปแบบการเล่นนะได้เห็นตัวผู้เล่นแล้วคาดการณ์ว่าเขาจะใช้ผู้เล่นคนไหนเล่นกับเรานะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ให้ข้อมูลกับน้องๆนะครับก็บอกแล้วว่าแต่ละตำแหน่งเขาค่อนข้างจะลงตัวนะในเรื่องของตัวต่างชาติที่โอสัญชาติมาเราเจอความแข็งแรงเป็นหลักนะครับแล้วก็ตอนนี้เราต้องรับมือก่อนในเรื่องของการทำงานร่วมกันนะความมั่นใจของน้องๆหลายๆคนนะเรารู้สึกว่าเราขาดหายไปตรงนี้ครับ
ครับผมเป้าหมายของทีมชาติไทยครับในเมื่อมันเปลี่ยนไปแล้วครับจากที่จะเข้ารอบ 12 ทีมสุดท้ายเป็นลุ้นการไปรอบคัดเลือกเอเชียนคัพครับตรงนี้โค้ชจุ่นมองยังไงบ้างครับ
ก็3แต้มอันนี้มีค่านะเกมมาเลมันส่งผลกระทบกับบอลกลุ่มเอเชียนคัพนะครับนั่นคือเป้าหมายที่เราต้องเอาชนะมาเลให้ได้แล้วก็เชื่อว่าน้องๆนะเราทุ่มเท 4-5 วันที่เราอยู่ร่วมกันนะ3แต้มกับมาเลเซียนี่มีค่าทันที
ครับผมเกมสุดท้ายกับมาเลเซียครับถือว่าเป็นคู่แข่งที่แบบว่าช่วงหลังนี้ก็ ทำผลงานได้ดีครับเวลาเจอกับไทยครับตรงนี้โค้ชจุ่นคิดว่าเขามีจุดแข็งอะไรบ้างครับ
ครับ ก็ในหน้าเป้าเขาต่างชาตินะครับกองหลังที่แข็งแกร่งนะครับแล้วก็แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราเจอทีมอย่างเงี้ยนะเราต้องทำลายในเรื่องของวิธีการเล่นร่วมนะก็เอาชนะในการที่เรามีเกมรุกที่ดีอยู่แล้วนะแต่ก็ความสัมพันธ์หรือว่าพละกำลังที่เราหายไปนะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นเชื่ออย่างหนึ่งก็ขอกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะฮะแล้วก็เชื่อว่าเราทำงานหนักกันเพื่อ3แต้มแล้วก็มีผลกระทบกับเอเชียครับ
ครับผมคำถามสุดท้ายครับโจทย์เดียวของทีมชาติไทยคือต้องชนะเท่านั้นครับตรงนี้ทีมมีความกดดันมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับ ก็ต้องผ่านไปให้ได้นะครับพูดคำเดียวว่าเราไม่มีอะไรจะเสียแล้วเราถอยหลังไม่ได้แล้วครับแล้วก็เราทุ่มเทกันก็เพื่อนะผลเป้าหมายตรง3แต้มกับมาเลเซียก็ฝากให้กำลังใจกันครับ ขอบคุณ